ยินดีต้อนรับสู่ RoV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Zephys ปรับมาใหม่นั่นเองนะฮะตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีคนมารีวิวนะฮะก็วันนี้ผมมารีวิวสักหน่อยแล้วกันนะสำหรับ Zephys ปรับใหม่ มาดูกันว่ามันโหดขนาดไหนนะฮะ <laughs> ulti ได้หลายๆรอบนะครับผมมาผมเล่นเป็นสาย
เรายังไม่เกิด
full damage นะครับผม
หอกของข้า
จากอดีตเม็ดส้มที่เล่นมา ค่อนข้างหนักนะครับ
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
<laughs> ปรับมาใหม่อย่างนี้ก็น่าจะเล่นสนุกขึ้นนะครับผม
มองท่านหอกของข้า
ไม่เห็นว่าจะมี skin ใหม่ Zephys มาด้วยนะฮะบอกเลยอาจจะได้จัดนะฮะ
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
ถ้าสมมติว่ามีคูปองเหลือนะ ถ้า <laughs> คูปองเหลืออาจจะได้จัดอาจจะได้จัด อาจจะได้จงอาจจะได้จัดเฮ้ย
โจมตีป้อมเลนมังกรของเรา
เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยดิ ยังไงแอนนี่มันจะการยังไงอะตัวละครนะ
ข้าไม่มีหัวใจ เพราะข้าให้มันกับคนอื่นไป
โอ้ทั้งแอนนี่ทั้งโอ้ผมต้องแท็กกลางว่ะ
หอกแห่งโชคชะตา
ต้องแท็กกลางไม่งั้นไม่สี
มองท่านหอกของข้าไหม เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
โอเค โดนหนักนะโดนหนัก โดนเวทตลอดกดโซโล่ทีไรเรียบร้อยโดนไถ
มองท่านหอกของข้าไหม
อ้าวตายเนี่ย มันไม่เข้ามันเข้าไม่เข้าก็มาใกล้อะไรเยอะเลยวะ ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
ไม่เข้ามาใกล้ระยะเลยเหรอ
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง เพื่อให้
เรียบร้อย first blood
ความกระตือรือร้นของเจ้าช่างน่ารักซะจริง
ออกแล้วเว้ยเพื่อนช่วยหน่อยเว้ย ไปเจอกัน <laughs> เจอกันเว้ย โอ้โห โอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ทุบสาม เพื่อนมา เพื่อนมา โอเคเพื่อนมา เพื่อนมา ก็ยังโหด ก็ยังโหดเฮ้ยอย่างนี้โดน ว้าวว้าว โอ้โห ก็ยังโหดไม่ได้ก่อนไม่เป็นไร บึ้มบั้มมากอ่ะบอกเลยนะฮะ Zephys แบบนี้เล่นสนุกนะครับผม cooldown ulti ไวนะฮะ เดี๋ยวดูที่ buff ฟ้าหน่อยดิ buff ฟ้าอยู่ไหมแต่ว่าต้องใช้ buff ฟ้านะฮะ ตัวนี้ก็มันเหมือนนาครอสอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไฮโน่ดูให้ละ
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
ต้นเกียร์เราจับไป4-0ขอแค่อย่าโดน
นี่จะเป็น
อย่าไม่โดนไม่เป็นไรอย่าไม่โดนก็รอ
ของ
cooldown แป๊บเดียว มันลด cooldown 50% นะครับสำหรับ ulti สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ
มองท่านหอกของข้าแผ่นดินสะเทือน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้า cooldown ใส่ creep ใส่อะไรถ้าไม่ได้ใส่คนอะ
เจ้านี่ดีกว่า
นะ เนี่ยใส่ creep ใส่อะไรเนี่ยเห็นไหมดอลละ5 วิโอ้โหแล้วแม่งมา โอ้โหแล้วเลนล่างโดน โอ้โห แล้วโดนเคมเอ้ยแล้วเมื่อไหร่โบ๊ะกูจะมาเนี่ยโบ๊ะ จะโดนไหมเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คือพอมัน ulti รัวๆได้อย่างเงี้ยมันก็สามารถแบบเก็บ object ได้ไวขึ้นนะครับผม
กับเอเวอร์ไนท์เลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ combo ก็ ulti skill 1นะฮะแล้วก็ skill 2แบบ burst burst อะ หรือว่าจะแบบ ulti skill 2ก็ได้แต่ skill 2แล้วมันช้ามันต้องเงี้ย มันจะไวมันจะ burst แรง
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง
นะครับผม แต่แล้วแต่มันได้หลายสถานการณ์นะฮะแต่ถ้าอยากแบบ
เป็นจริง
burst แรงๆก็นั่นแหละฮะ อย่างเงี้ยเห็นปะแรงปะโอเคเจ็บนะครับผม ประมาณนี้ครับประมาณนี้5 4 3 2 1
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อึ๊บจะตายแล้ว โอเค
เจ้าเนี่ยได้ตายไปแล้ว
เมื่อกี้มัน stun ผมพอดีเลยเกือบแห้งนะ เสียบทีสยองอ่ะ Zephys แผ่นเนี้ย <laughs> เสียบทีมีสยองอ่ะ มีดุ้งมีดุ้งมีเด้งอ่ะ
สั่งข้างั้น
แบบว่าไม่ค่อยกลัวเสียบไม่โดนนะแต่ตรงนี้จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะโอ้โหเอ็นเกือบตาย
ระวัง
มีข้อเสียอยู่หน่อยนึงนะครับตรงที่ ถ้าเกิดว่ามันเสียบโดนแต่ไม่ลอยติดไม่ลอยอ่ะ
หลีกไปซะ สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
อือหือ ไม่มาวะ โอเคให้เลสแล้วกัน เนี่ยลบเวลา5 วิ ไปไหนวะ ถ้าเสียบโดนแต่ไม่ลอยอ่ะมันจะนับ cooldown นะ มันก็เลยทำให้แบบเนี่ยตรงนี้มีข้อเสียนิดนึงนะครับผม
เดี๋ยวจะสอนให้รู้
อยากให้เอาออกนะ <laughs> ไม่โดนคือไม่โดนอ่ะไม่ลอยไม่ลอยคือไม่ลอยอ่ะ
มองท่านหอกของข้าไหม
ไม่ลอยคือไม่โดนไปเลยอ่ะ แล้วถ้าแบบโดนปลายๆมันจะไม่โดนไงแต่มันทำ damage แต่มันก็จะนับ cooldown ไงถูกปะ ประมาณนั้นแหละ
ขยะแขยงพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
ก็เลยผมคิดว่าตรงนี้มันคือข้อเสียนิดนึงนะ เพราะมันนับ cooldown ถ้ามันไม่ลอยก็คือไม่ก็คือแบบว่า reset cooldown ให้เลยอาจจะ work ก็คือไม่โดนก็คือไม่โดนเนาะประมาณนี้เนาะ ใครที่กำลังหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป แล้ว skill 2ก็ cancel ยากยากขึ้นด้วย
จะเป็นจุดจบของเจ้า
มาโบเคนมาละ นี่อาร์มเลย จริงๆดับถึกก็ได้นะ ดับถึก ไม่ต้องโอมิอาร์มก็ได้ โอมิอาร์มก็จะแรง skill 1 skill ulti skill 1ตายนะฮะ โอ้ย โดน เอ้า เมื่อกี้ผมเสียบโดนเหรอ เอ้า
กำลังไป
งงเลย
Team has destroyed a tower.
อ๋อ เมื่อกี้ผมเสียบโดนเหรอ โอ้โห เมื่อกี้ผมไม่เอาให้มันตายวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Onslaught. Your tower has been destroyed.
เอานี้ฮะ อันนี้ฮะ
Your team has destroyed a tower.
เอานี้เพื่อน ผมแบงค์ได้ละ คุณทานตี5 วิ <laughs> คือมันจะเหลือ3 วินะผมถ้าเกิดว่าได้ฟ้า เดี๋ยวเจ๊ไหวเกิน
มันน่าขยะแขยงพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
ก็ชอบอ่ะ แผนเนี้ย คือตอบโจทย์เลยสำหรับ main Zephys ของผม
เจ้านี่ดีกว่าเอเวอร์ไนท์นี่จะเป็นจุดจบของเจ้า
อย่างนี้กลับไปเก็บเม็ดส้มต่ออะไรอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> ในช่วงนี้ผมมีโปรเจกต์เก็บ เม็ดส้มยานอยู่นะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เก็บหรอก เฮ้ย โอ้โห มีโบฟรีเฮ้ยทำไมโบสยิงใส่คีบอะอ้าวหมดเรียบร้อยโดนแข็ง
An ally has been defeated.
เฮ้ย skill โดน
An enemy has been defeated.
โอ้ ทำไมผม skill งั้นวะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จะเป็นจุดจบของเจ้า
เวลา ulti แล้ว3 วิ3 วิ ulti 3 วิ
มองฟันหอกของข้าไหม
ไปฮะ เนี่ย3 จุด มัน7 วิมันลด cooldown ครึ่งนึงก็เหลือ3.6นะฮะ3.6 วิ
แผ่นดินสะเทือน
เสียบรัวๆนะฮะ เสียบรัวๆ
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา แผ่นดินสะเทือน
เฮ้ย ไม่มาจริงของเพื่อน โอ้โห โอ้โห
ข้าไม่สนใจในโลกที่ไม่มี
ดักเอเลนดอร์ไม่ได้ด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เธออยู่หรอกนะ
คิดเสียไม่โดน เซ็งจัด
An ally has been defeated.
แผ่นดินสะเทือน
เสียดายเลยไม่ได้เดินเกมต่อนะ โอเคตายอยู่เพื่อนเติม damage ให้ นึกว่าจะไม่ตายซะละ ตัวเบิร์ดเลยนะ เห็นหน้าโดดใส่อย่างเดียวอ่ะ โอ้เสียเนี่ย เฮ้ย เอ็นดอตายเรียบร้อยอย่างนี้โดนนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ulti แล้ว ulti แล้ว
Dark ของเราถูกโจมตีขอโทษด้วย
โอ้ อืม โอ้ย
โจมตี
ไม่ตาย มัน stun อะไรวะก็ออกรองเท้ากันซีซีแล้ว
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
โอ้โห stun เหลือเกินนะ
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
stun หนักจริงๆ
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
ว่าอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยนะ
จะเป็นจุดจบของเจ้า
เราต้อง เปลี่ยนเป็นเท้ากันซีซีก็ได้
ที่ข้า
เปลี่ยนรองเท้าเกาะก็ได้นะ
เพราะข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว
ถึกๆหน่อย ปุ๊บปุ๊บ ประมาณนี้ ไม่อยากไปทำบนนะ
Holy Dragon has been defeated.
ตีเช็คคิวอย่างไวความอย่างไว แบบนี้ เฮ้ยผมเสียบใครก็ตายตอนนี้ ขอชุดเดียว เฮ้ยโป๊กโป๊กจัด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  เฮ้ยอันติหนีไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
ครึ่งหลอดเฮ้ย เฮ้ย เฮียมันฆ่าไฮโน่กู แล้วโดดได้ต่อ <laughs> โดดไม่โดนแต่โดดต่อเว้ย เอ้ย แม่งสตันอีกแล้วใครมันสตันวะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ไอ้ซิป เพื่อจะจบเหรอ เลือด อืบ โอ้ ไม่เอาได้วะไม่มีใครช่วยตี
โจมตี Dark Slayer
มันเกิดนะพวกไม่เอาดาร์กอ่ะ โอ้ยยังไม่มีใครมาอีกเหรอ
โจมตี Dark Slayer
โอเค buff dark หมดแล้วโอเค โอ้โหเหนื่อยเลยตี dark ที
พอกับเอเวอร์ไนท์เลย
เฮ้ยติด
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
ผมชอบ skin นี้มากนะเวลาเล่น Zephys นะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห2,000ทิม2,000เฮ้ย ยิงเข้ามาเหรอ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืม เรียบร้อยหมด เหยียบทีเดียวหน้าสะบึ้ม แต่เพื่อนเอาซีในหมดแล้ว <laughs> เพื่อนเอาซีในหมดแล้วเหลืออยู่หน้าตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ เราเล่นดูได้นะเพจนี้โหดพอกับนาคอสอะผมว่า หรือเกมก็เล่นไหว เรียบร้อยครับผม Zephys meta นี้นะฮะ บอกเลยว่า โหดนะครับผมโหดมัน ulti รัวๆ <laughs> ulti รัวๆก็หมายความว่ามันเก่งนะฮะ นี่แต้ขึ้นมา200ว่ะ คะแนนระดับ2นะฮะไม่แย่นะฮะเป็นไงเดี๋ยวดู damage เรา damage เรา 70,000นะฮะไม่แย่นะครับผม เล่นได้นะเพจนี้จะเสียบยับยับอะต้นเกมคือเสียบทีเสียบทีนี่แบบ สะดุ้งหมดนะครับผมสำหรับ Zephys นะฮะ <laughs> โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับ Zephys นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye